สวัสดีค่ะ ดิฉันรองศาสตราจารย์ดรรินา ภัทรมานนท์นะคะ อาจารย์ประจำสาขาวิชาชีวเคมี คณะวิทยาศาสตร์ มหาวิทยาลัยขอนแก่น และก็นักเรียนทุนมูลนิธิอานันทมหิดล แผนกวิทยาศาสตร์ ประจำปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม นะคะ วันนี้เนี่ยก็มีผลงานวิจัยนวัตกรรมที่อยากจะมานำเสนอให้ฟังนะคะ โดยได้รับการสนับสนุนทุนจาก CEMB Perdo นะคะในปัจจุบันเนี่ยสังคมไทยแล้วก็สังคมโลกเนี่ยมันเข้าสู่ลักษณะของสังคมที่สูงวัย สังคมสูงวัยเนี่ยมันจะมาพร้อมกับโรค เอ็น ซี ดี แล้วก็อีกหลายๆโรคที่ตามมา นวัตกรรมชิ้นนี้นะคะสร้างขึ้นจากลักษณะ pain point ที่บอกว่าตัวเราเองในขณะที่อายุปฏิทินเราเพิ่มขึ้นที่เราสะท้อนบอกว่าเข้าสู่สังคมสูงวัย จริงๆแล้วร่างกายเรามันแก่ไปตามอายุปฏิทินหรือไม่ ตรงนี้นะคะ นวัตกรรมชิ้นนี้จะมาช่วยตอบเราได้ค่ะ มีนิยามศัพท์คำหนึ่งที่เรียกว่าอายุร่างกายหรือว่าอายุชีวภาพ ซึ่งมันจะสะท้อนผ่านตัวที่เรียกว่า Aging Biomarker หรือดัชนีชี้วัดสุขภาพได้หลายตัว หนึ่งในตัวนั้นก็คือตัวโปรฮอร์โมน หรือฮอร์โมนเพศที่เราวัดเรียกว่า ดี เอช อี เอ นะคะ ดี เอช อี เอ เป็นต้นกำเนิดของฮอร์โมนทั้งเพศชายแล้วก็เพศหญิง จุดสูงสุดของปริมาณ ดี เอช อี เอ ที่มีเนี่ยจะอยู่ที่อายุ ยี่สิบห้าถึงสามสิบห้า นะคะ หลังจากนั้นปริมาณฮอร์โมนตัวนี้จะค่อยๆลดลงปีละ หนึ่งถึงสองเปอร์เซ็นต์ การที่จะรักษาปริมาณฮอร์โมนตัวนี้ให้คงที่หรือลดลงให้น้อยที่สุด คือเราจะต้อง stay healthy หรือว่ารักษา health และ wellness ของเราให้ได้ นี่คือเป้าหมายนะคะ ถามว่าใครจำเป็นจะต้องวัดตัวนี้บ้างแล้ว คุณนอนพอไหม คุณใช้ร่างกายหนักไปหรือเปล่า ออกกำลังกายไม่พอ เครียดทำงานหนัก คุณเมื่อมีอายุมากขึ้นแล้วรู้สึกสภาวะร่างกายเปลี่ยนไป ตรงนี้เนี่ยการวัดฮอร์โมนตัวนี้ด้วยนะคะ นวัตกรรมเราที่เรียกว่า Youth Meter เนี่ยจะช่วยตอบคำถามเหล่านั้นได้ว่าตกลงแล้วอายุร่างกายที่สะท้อนออกมาของเราจริงๆเนี่ยมันเป็นเท่าไหร่กันแน่ สำหรับนวัตกรรม Youth Meter นะคะ มีความแตกต่างกับลักษณะของการให้บริการวัดตรวจวัดตัวฮอร์โมนตัวนี้ในปัจจุบันอย่างไรนะคะ เราพยายามที่จะทำให้ user friendly หรือว่าเหมาะสมแล้วก็ใช้งานรวดเร็วขึ้น โดยที่ในสภาวะปัจจุบันเนี่ยเราจะต้องเก็บตัวอย่างที่เป็นเลือดนะคะ ไปที่ห้องทดสอบ ห้องปฏิบัติการ และใช้เครื่องไม้เครื่องมือขนาดใหญ่รอผล สอง วันเป็นอย่างน้อยอย่างนี้นะคะ แล้วเพื่อที่จะรับผล ดี เอช อี เอ มา แต่ของชิ้น Youth Meter นี้จะเป็นการออกแบบเพื่อใช้งานณจุดที่ตรวจผู้ป่วยเลย หรือว่าเรียกว่า point of care นะคะมันจะตั้งอยู่ตรงนั้นเลยค่ะ ก็จะเป็นเครื่องคล้ายๆลักษณะอย่างนี้นะคะ แล้วก็ก็จะมีชิ้นตัว Youth Meter อ่านค่า การฝึกให้ใช้เครื่องไม้เครื่องมือนี้เนี่ย health professional เนี่ยก็เราก็สามารถฝึกน้องๆที่อยู่ในคลินิกต่างๆ หรือโรงพยาบาลต่างๆนะคะ ที่สนใจที่จะใช้ตัวนี้เนี่ยได้เลย ราคาต่างกันณตอนนี้นะคะประมาณ สาม เท่าค่ะคือของเราเนี่ยราคาจะถูกกว่าด้วยนะคะนั่นนั่นคือนั่นคือข้อที่เราพยายามที่จะพัฒนาเทคโนโลยีขึ้น แผนของเราที่มีอยู่ในไทม์ไลน์ตอนนี้ในปีหรือ สอง ปีข้างหน้าเนี่ยก็อยากจะเห็นลักษณะการใช้งานไม่ใช่แค่ที่คลินิกละ แต่จะไปใช้ที่บ้านหรือว่า Home Use ก็จะมีความร่วมมือกับภาคีที่เป็นภาคเอกชนเนี่ยลักษณะก็จะใช้แผ่น strip ตัวนี้ร่วมควบคู่กันกับตัวเครื่องอ่านก็คือมือถือของทุกท่านทุกคนที่จะใช้นะคะ แล้วก็อ่านค่าด้วยตัวนั้น แล้วก็รายงานเป็นอายุร่างกายได้ แผนเนี่ยมันจะไปในทางที่เรียกว่าเอื้ออำนวยความสะดวกให้ทุกคนเนี่ยสามารถได้ดูแลสุขภาพตัวเองได้ง่ายๆจากที่บ้านค่ะ ตัว prototype ชิ้นนี้เนี่ยเมื่อ สาม ปีที่แล้วนะคะ เราได้เอาไป pitching ในการประกวดในระดับอาเซียนนะคะ ก็คือ เอ็ม ไอ ที Enterprise Forum นะคะ เขาก็หาสุดยอดนวัตกรรม เราได้รับรางวัลชนะเลิศนะคะ มูลค่ารวมกว่า ห้าแสน บาทเนี่ยเพื่อนำทีมเด็กๆ เอ่อ พี เอช ดี แล้วก็ Master Degree ที่เป็นทีม น้องๆนักวิจัยของเราเนี่ยไปร่วมเรียนรู้กับทาง เอ็ม ไอ ที ในการขอเป็นสตาร์ทอัพของตัว Youth Meter ตัวนี้นะคะนี่คือ trophy ที่เราได้รับ แล้วในปัจจุบันสถานะของชิ้น Youth Meter ชิ้นนี้กำลังอยู่ในระหว่างการหา ผู้ร่วมลงทุนนะคะว่าเราจะสามารถไปประกอบกับธุรกิจใดๆได้บ้าง ซึ่งเป้าหมายความตั้งใจของเราจะอยู่ที่ธุรกิจการดูแลสุขภาพ ธุรกิจเรื่องการดูแลความสวยงาม คุณมั่นใจได้อย่างไรว่าหน้าคุณตึงแล้ว ร่างกายของคุณข้างในนั้นเนี่ยพร้อมและเต่งตึงไปกับหน้าหรือเปล่านะคะ นี่คือ Youth Meter ก็จะช่วยตอบได้ หรือธุรกิจ check up สุขภาพนะคะ คุณตรวจผลเลือดแล้ว ตัวนี้จะเป็นการตรวจในลักษณะ add on เข้าไปกับผลเลือด แต่ว่าทำให้คุณเห็นค่าสุขภาพของคุณได้ง่ายๆ ด้วยคำว่าอายุร่างกายหรือว่าอายุชีวภาพ และนี่คือเทรนด์อีกเทรนด์หนึ่งนะคะ ในการดูแลรักษาสุขภาพตัวเอง ในลักษณะของโรคในยุคอนาคตที่เราไม่นั่งรอจนกระทั่งเราเป็นโรคเมื่อเราอายุ หกสิบ แต่เราจะต้องรักษาสภาวะร่างกายเราให้เยาว์วัยอยู่เสมอ โดยใช้ Youth Meter เพื่อสะท้อนความเยาว์วัยของร่างกายเรา ขอฝากไว้ด้วยนะคะ ขอบพระคุณค่ะ